วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ อธิษฐานเผื่อเรา ข้อพระคัมภีร์ ยอห์นบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ก และข้อ ยี่สิบหก กล่าวว่า พระเยซูทรงอธิษฐานว่า ข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียว แต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์ เพราะถ้อยคำของเขา เพื่อเขาทั้งหลายจะได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ดังที่พระองค์คือพระบิดาทรงสถิตในข้าพระองค์ และข้าพระองค์ในพระองค์ เพื่อให้เขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ และกับข้าพระองค์ด้วย เพื่อโลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มา พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ปรารถนาให้คนเหล่านั้น ที่พระองค์ได้ประทานให้แก่ข้าพระองค์ อยู่กับข้าพระองค์ ในที่ซึ่งข้าพระองค์อยู่นั้นข้าพระองค์ได้กระทำให้เขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะกระทำให้เขารู้อีก เพื่อความรักที่พระองค์ได้ทรงรักข้าพระองค์ จะดำรงอยู่ในเขา ข้าพระองค์อยู่ในเขา พระเยซูทรงจบคำอธิษฐานของมหาปุโรหิตลง ด้วยการอธิษฐานอย่างเจาะจงเพื่อเรา ซึ่งเป็นผู้คนที่จะมาจากแดนไกลในอนาคต ซึ่งเชื่อในพระเยซูเพราะสาวกรุ่นแรกของพระองค์ได้เผยแพร่ข่าวประเสริฐเกี่ยวกับพระองค์ เราไม่เคยเห็น ไม่เคยได้ยิน หรือไม่เคยสัมผัสพระเยซูเหมือนผู้คนเหล่านั้น แต่เรารู้และรักพระองค์ผ่านการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และผ่านของประทานแห่งพระคำของพระเจ้า และดังนั้นจนกว่าจะถึงวันที่พระเยซูเสด็จกลับมา เราทำหน้าที่แบ่งปันเรื่องราวของวิธีการที่พระเจ้าทรงเสด็จมาเป็นมนุษย์เพื่อตายและเป็นขึ้นมาเพื่อเราทุกคน บัดนี้ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์สามารถเป็นบุตรของพระเจ้าได้ เต็มด้วยสันติสุข ความยินดี และชีวิตนิรันดร์ ข้าพเจ้าดีใจที่พระเยซูทรงอธิษฐานเพื่อเราอย่างเจาะจง เพราะนี่เป็นสิ่งที่ยากสำหรับเรา เรารู้และรักพระเจ้าที่ไม่เคยเห็น แม้ว่าพระองค์จะทรงอยู่กับเราก็ตาม แต่เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงอยู่ในเราอย่างแท้จริงคำอธิษฐานของพระเยซูจึงกลายเป็นความจริง เรากำลังเรียนรู้ทุกวันเกี่ยวกับวิธีการที่จะรักพระเจ้า และรักกันและกัน และเมื่อเราล้มเหลว เราอธิษฐานขอให้พระเจ้าทรงยกโทษเรา และทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง เราอธิษฐาน องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอทรงโปรดดึงข้าพระองค์เข้าใกล้พระองค์ด้วยเถิด อาเมน